เดี๋ยวพาอาจารย์มาดูรถนะครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์จะมาดูรถพอดี
ครับ เอ้ยมีกุญแจรถมาหน่อย
ตัว
นมัสการครับนมัสการ
ดูรุ่นไหนครับ
มาเจตตี้
อ๋อตัวนี้ นี่รถของเสียบิ๊กเองเลย
รู้จักเฮียออสเปล่า อยู่อารัน
อ๋อเหรอ
นี่เป็นลูกค้าเบอร์หนึ่งเลยนะ
อ๋อ
ซื้ออะไรของ Honda
อ๋อ
วันนี้พาพระอาจารย์มาดูมาเจตตี้
ใช่ พอดีเฮียออสมาจาก
ครับ
โคราชก็เลยเจอบิ๊กไบค์ก็เลย
ครับ อ๋อครับ
อยากพาอาจารย์มาดูดีๆเดียวแล้วอาจารย์ก็มีโครงการอยากจะ
เอามาดู เดี๋ยวเชิญนะครับเชิญนะครับ
นิมนต์ฟังอีกครับ
รถ
มีโยมมีโครงการจะซื้อให้
นี่แหละครับรถของเฮียไบค์เลย
พระอาจารย์
อันนี้เป็น
เนี่ยฮะ
รถของที่คุณพ่อใช้เองเลยครับคันนี้
อืม
ภายในแต่งเบาะมาเรียบร้อยแล้วเป็นเบาะมิกกี้เมาส์ปรับไฟฟ้าหมดเลยครับ
ก็เรียกว่าโปรโมท
ข้างในนี้ก็ปูพื้นปูอะไรเรียบร้อยแล้วครับ
อาจารย์เดินทางไหนมาถึงนี่มาน้ำเพิ่น โอ้ยมาทำบุญบะ
ลองนั่งไหมครับ
อาจารย์ลองดู
อ๋อระวังหัวนะครับโทษนะครับขออนุญาตนะครับ
ว่าสิไปยามหาก็เลยบ่ทันได้ไป
เปิดได้ทั้งสองฝั่งเลย
เอากุญแจหน่อยกุญแจ
นิมนต์ครับนิมนต์ประทับเบิ้ง
อาจารย์ลองดูกันเลยครับ
นิมนต์ขึ้นเบิ้ง
<laughs> เดี๋ยวไอ้เสียบิ๊กขับให้นั่ง
เดี๋ยวไอ้เสียบีทเทสเลย
<laughs>
นี่เบาะไฟฟ้าครับ
แต่งแล้วบัด
แต่งเรียบร้อยครับตัวนี้เบาะ3แถวเลยครับแต่ตอนที่ผมใช้อ่ะผมใช้แค่2แถวแถวหลังเอาออกเอาไว้วางของ
แล้ว
เพราะตอนนี้มี3ตอน
ประตูหลังเปิดธรรมดาหรือเปิด
เปิดเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ
เล่นไม่เปิด
ใช่ครับมีโช้ค
เล่นโซ่
ครับ แต่ถ้าเกิดพระอาจารย์สนใจเป็นออโต้เดี๋ยวมันมีตัว พับได้เดี๋ยวผมทำให้
มาจากของแขกครับ วัฒนาก่อนนะครับ
เดี๋ยวดับเครื่องหน่อย
นี่มา
ดับเครื่องหน่อย ตรงนี้ไม่ใช้ก็พับเก็บขึ้นได้ครับ
เก็บของได้
ใช่ครับ แต่ตัวผมเองอ่ะผมจะเอาออกเลย แต่พอเวลาเอามาขายก็เลยเอามาใส่ให้เต็มๆ เพราะว่าจริงๆนั่งกันก็สี่คนกำลังพอดีครับตรงนี้จะแน่นไปหน่อย
โอ้ใส่ของเยอะครับมีบริการเยอะ
<laughs> ครับ
บาทอะไร
ครับ มาจากไหนครับพระอาจารย์
ไปธุระมา
ครับ
สระบุรี
ครับ
นิมนต์มา
อ๋อครับผม
ไปวัดนี่แหละพาไป
ครับ
หลวงพ่อแกอยู่ วัฒนา
อ๋อวัฒนา
ไปบ่อย
วัดเขาผู้แทน
ไปบ่อย
อ๋อยะไปบ่อย
ไปบ่อย
เดี๋ยวแต่ยะออกตังค์ให้ครับวันนี้ แต่ยะช่วยครึ่งหนึ่ง สำแห้ง
งามมาถูกใจแล้ว
ถูกใจเลย แต่มันแพง
ได้กี่กิโลแล้วนี่
วิ่งแสนหน่อยๆครับ
แต่หน่อย อ๋อคิดว่า50,000เอาบอกอาจารย์ผิด
อ๋อ แสนกว่าครับแสนกว่า
แต่
ตอนนี้ได้ไปรถบ้านเลยรถน้องเสียบิ๊กเองเลย
แอนครับ นั่นแหละเขาก็เลยเสนออาจารย์วันนั้นพอดี
มีอยู่ 130,000
ไป
เห็น
มีอยู่130,000ครับพี่ฮอต
120,000
130,000 130,000
130,000ก็อาจารย์ครับ
ครับ แต่รถคันนี้เข้าศูนย์เข้าอะไรเช็คตลอดเพราะเป็นรถที่บ้านใช้เอง
รถของ ที่บ้าน ลองให้บิ๊กลองเสนอราคาให้อาจารย์ฟังนะอาจารย์จะเสนอ โยมอีกทีหนึ่ง
ก็เดี๋ยวผมคุยกับคุณพ่อให้แล้วกัน
ได้ได้
ว่าตรงไหนเนาะ
ได้
แล้วผมแจ้งเฮียออสไป
ได้ได้
เนาะ
เพราะอาจารย์จะได้มาให้อาจารย์ดูเป็นไกด์
โอเค
แล้วมีโครงการไงโครงการใช่ใช่
มาดูก่อนมาดูให้ชอบก่อน
ซื้อแล้วแต่งอะไรบ้าง
คันนี้แหละครับ
ซื้อแล้วแต่งอะไรบ้าง
คันนี้ก็มีสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับแล้วก็เบาะข้างใน
บ่อหน้า
เป็นเบาะมิกกี้เมาส์เบาะไฟฟ้านะครับแล้วก็ปูพื้นเป็นพื้นลายไม้เรียบร้อยครับ
โอ้แม่บ้านเอาน้ำมาเสิร์ฟ
กันโซนหน้าเป็นไงกันโซนหน้า ได้แต่งไหม
ตรงไหนนะครับ
กันโซนหน้าได้แต่งไหม
คอนโซลน่าจะเป็นเดิมๆเลยครับ
บอกน้องก็เดิม
นี่ครับ
บอลนี่แต่งไหม
เดิมๆเลยครับ
เดิม
จะเป็นหนังเดียวกันทั้งหมดเลยครับ
ก็สีที่ทำหมดแล้ว
ใช่ครับสีครีมหมดเลยครับ
เอาละครับ
ใช้ดีครับประหยัด เครื่องเดียวกับพวกรีโวครับ
2,800
ใช่ครับ2,800ครับ
เป็นอะไรที่อยากขาย
อ๋อมีรถเยอะครับ
รถเยอะครับ
ไม่ได้เป็นอะไรเลย
มีกี่คันเนี่ย
นุ่นเรียงกันขับไม่ไหว
เปลี่ยนไปเรื่อยครับ นะครับน่ารถพ่อทั้งนั้นเลยนะมีหลายคันครับก็เลยอันไหนพอเริ่มแบบเริ่มเก่าแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยน
เอา
ครับผัดไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวถามโยมอัดก่อน
ได้ครับ
โยมอัดพิจารณา
ได้ครับเดี๋ยวผมถามคุณพ่อให้แล้วกันเนาะว่าตรงไหนได้แล้วผมแจ้งเฮียออส
ได้ได้ อืม บิ๊กได้นะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ งั้นไปเลยครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับพี่ออสขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับก็นะพระอาจารย์ที่อยู่พัฒนาใช่ไหม
ใช่อาจารย์อยู่วัดเขาภูแพงเป็นวัดที่ข้าราชการส่วนใหญ่จะนิมนต์ไปแล้วก็ท่านดูดวงแม่นมาก
ไอ้ขาวบูแฟน อ๋อ ดูดวงแม่นมาก
ใช่
โอเคเดี๋ยวไว้มีโอกาสไปนะครับอ้าว
ครับ
พระอาจารย์หรือวัดไหนนะครับอยากได้รถนะครับเดี๋ยวผมดูราคาให้นะครับฝากไว้ด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บิ๊กด้วยครับสวัสดีครับ